สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆ จากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
พอมีประกาศยุบสภาปุ๊บเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ประเทศไทยก็เหมือนเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเต็มตัวทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศที่เคยนิ่ง ๆ นี่กลับมาร้อนทันทีเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกภูมิทัศน์การเมืองไทยก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 กันค่ะ จากข้อมูลหลายชิ้นที่เราได้มานี่คือ มีครบเลย
อืม
ตั้งแต่บทวิเคราะห์กลยุทธ์ของพรรคใหญ่ๆไทม์ไลน์ทางการจากกกต การเกิดขึ้นของพรรคหน้าใหม่ ไปจนถึงมุมมองจากฝั่งนักลงทุน
ครับผม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อภาพทั้งหมดนี้ ให้เห็นตรงกันว่าศึกเลือกตั้งปี 69 หน้าตาเป็นยังไง ใครคือผู้เล่นหลัก แล้วอะไรคือตัวแปรชี้ขาดค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันน่าสนใจเป็นพิเศษจริง ๆ เพราะว่ามันเกิดขึ้นท่ามกลางความท้าทายรอบด้านเลย
ทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งเศรษฐกิจ ปากท้อง สถานการณ์ชายแดน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงภายในของแต่ละพรรคเองด้วย ที่เราจะคุยกันวันนี้เลยไม่ใช่การคาดเดาส่วนตัวนะครับ แต่คือการวิเคราะห์จากข้อมูล เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุด
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดก่อนเลย คือไทม์ไลน์ต่างๆ ที่กกตเคาะออกมาแล้ว จะได้รู้ว่าหมุดหมายสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับผม
หลักๆ ที่ทุกคนต้องจำเลยก็คือวันเลือกตั้งทั่วไป คือวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569
อืม
ส่วนใครที่รู้ตัวว่าไม่สะดวกก็มีเลือกตั้งล่วงหน้าให้ในวันอาทิตย์ก่อนหน้า คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ
สำหรับฝั่งพรรคการเมืองนี่แทบไม่มีเวลาให้หายใจเลยนะครับ เพราะว่ากำหนดการรับสมัครสสเนี่ยจะมีขึ้นช่วงปลายปีนี้เลย คือ 27-31 ธันวาคม 2568
โอ้โห ปลายปีพอดีเลย
ใช่ครับ ส่วนประชาชนที่ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้า หรือว่าอยู่นอกราชอาณาจักร ก็เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม ยาวไปถึง 5 มกราคมปีหน้าเลย
มีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะว่าต้นปีจะคึกคักเป็นพิเศษ
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนเลือกตั้งใหญ่แค่นิดเดียว วันที่ 11 มกราคม ยังมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างอบตด้วย เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องกันตั้งแต่ต้นปีเลย
เรียกว่าเป็นฤดูแห่งการกาบัตรจริง ๆ นะคะ แต่เอาเข้าจริงไทม์ไลน์ก็เป็นแค่ฉากหลังใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญกว่าคือกฎกติกาของสนามแข่งในครั้งนี้ ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่ามันเปลี่ยนไปพอสมควรเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะกฎกติกาที่เปลี่ยนแปลงนี่แหละ ที่ส่งผลต่อกลยุทธ์ของทุกพรรคเลย เรื่องแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การประกาศจำนวนสสแบบแบ่งเขตใหม่ ตามข้อมูลประชากรล่าสุด
อ๋อ ที่มีการปรับเปลี่ยนจำนวนสสในบางจังหวัด
ใช่ครับ ซึ่งมันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรของประเทศ ที่ส่งผลโดยตรงต่ออำนาจทางการเมืองแล้ว
เดี๋ยวนะคะ การขยับจำนวนสสแค่1หรือ2คนในจังหวัด มันส่งผลได้มากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มากเลยครับ ลองดูตัวอย่างชัดๆนะครับ จังหวัดที่เป็นหัวเมืองอุตสาหกรรมอย่างปทุมธานีเนี่ย สสเพิ่มจาก 7 เป็น 8 คน สมุทรสาครก็เพิ่มจาก 3 เป็น 4 คน
อืม
ในทางกลับกัน จังหวัดที่อาจจะมีการย้ายออกของประชากร อย่างนครศรีธรรมราช ลดจาก 10 เหลือ 9 ลพบุรี ลดจาก 5 เหลือ 4 การเพิ่มหรือลด1เก้าอี้ในจังหวัดที่แข่งกันสูงๆเนี่ย
โห
คือชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะครับ มันคือภาพสะท้อนว่าอำนาจทางการเมืองกำลังเคลื่อนตัวตามการเติบโตของเมืองจริง
เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าการต่อสู้ในจังหวัดเหล่านี้จะดุเดือดขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลย แล้วนอกจากเรื่องจำนวนสสที่เปลี่ยนไป ยังมีประเด็นเรื่องกติกาอื่น ๆ ที่น่ากังวลอีกไหมคะ
ๆ มีครับ และเป็นประเด็นใหญ่ที่แก้ไม่ตกสักที นั่นคือข้อกังวลจากฝั่งสว ในข้อมูลที่เราได้มาเกี่ยวกับปัญหาบัตรเสียที่มันเยอะมหาศาล
อ๋อ เรื่องเบอร์ผู้สมัครกับเบอร์พรรคไม่ตรงกัน
ใช่เลยครับ ต้นตอสำคัญก็คือความสับสนของผู้ใช้สิทธิ์นี่แหละ ที่เบอร์สสเขตกับเบอร์พรรคในบัตรเลือกตั้ง มันดันเป็นคนละเบอร์กัน
เรื่องนี้จำได้เลยค่ะ สร้างความสับสนวุ่นวายมากจริง ๆ แล้วในข้อมูลมีข้อเสนอทางออกเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ข้อเสนอก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ คือกลับไปแก้ที่ต้นตอเลย แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 90 เพื่อบังคับให้ใช้เบอร์เดียวทั้งสสเขตและพรรคไปเลย
เพื่อให้ประชาชนจำง่ายขึ้น
ใช่ครับ จะได้ไม่สับสน แล้วก็มีอีกข้อเสนอคือ ปรับปรุงตัวบัตรเลือกตั้งให้มันใช้งานง่ายขึ้น เช่น ใส่ทั้งชื่อพรรคโลโก้ หรือแม้กระทั่งรูปผู้สมัครลงไปเลย
เพื่อลดโอกาสกาผิดให้เหลือน้อยที่สุด
ถูกต้องครับ ถ้าแก้ตรงนี้ได้คะแนนเป็นล้านๆที่เคยเสียไป ก็อาจจะกลับเข้ามาในระบบ แล้วก็เปลี่ยนผลการเลือกตั้งได้เลย
ประเด็นเรื่องกติกาที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะจำนวนสสที่ขยับไปมา มันส่งผลโดยตรงกับกลยุทธ์ของพรรคต่างๆ เลยนะคะ ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุดพอดีว่า แล้วผู้เล่นหลักแต่ละคน เขาวางเกมของตัวเองไว้อย่างไรในสนามแข่งที่เปลี่ยนไปนี้
ครับ
ข้อมูลที่เรามีสรุปภาพตรงกันว่า นี่คือศึกสามขั้วหรือสามสีที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ เรามาลองไล่ดูทีละขั้วเลย เริ่มจากสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทย บทวิเคราะห์หลายชิ้นใช้คำเปรียบเปรยได้น่าสนใจมากว่า นี่คือหุ้นพุ่งชนเพดาน
หุ้นพุ่งชนเพดาน
หมายถึงเป็นพรรคที่มีโมเมนตัมแรงที่สุด และมีโอกาสสูงสุดที่จะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล กลยุทธ์ของพรรคนี้ชัดเจนมาก คือการใช้กระสุนและบ้านใหญ่ครับ
อ๋อ ซึ่งถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการใช้ทรัพยากรทั้งเงินทุน แล้วก็เครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงอำนาจรัฐที่ตัวเองมีอยู่ มาผนวกรวมกับเครือข่ายนักการเมืองท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง จากการดึงสสจากพรรคอื่นเข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวนะคะ การประเมินที่ว่าอาจจะได้สสถึง 140 ถึง 150 ที่นั่งนี่ มันก้าวกระโดดจาก 70 ที่นั่งเดิมไปเท่าตัวเลยนะ ในข้อมูลพอจะชี้ได้ไหมคะว่า การเติบโตขนาดนี้มันมาจากไหนเป็นหลัก
เป็นคำถามที่คมมากครับ
คือมาจากการดูดสสเก่า หรือว่าเขาสร้างฐานเสียงใหม่ได้จริง
ข้อมูลชี้ว่าการเติบโตส่วนใหญ่มาจากการผสมผสานกันครับ แต่ให้น้ำหนักไปที่การดึงสสและกลุ่มการเมืองจากพรรคอื่นเข้ามาเป็นหลัก มันคือการสร้างซูเปอร์พาวเวอร์ทางการเมืองผ่านดีลต่างๆ
ๆ อืม
ข้อดีคือมันทรงพลังมากในระยะสั้น แต่ความท้าทายในระยะยาวก็คือการบริหารจัดการกลุ่มก๊วนต่างๆ ที่เข้ามา ซึ่งอาจจะไม่ได้มีอุดมการณ์ร่วมกัน แต่เป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจมากกว่า
น่าสนใจมากค่ะ จากกลยุทธ์กระสุนและบ้านใหญ่ของสีน้ำเงิน เราข้ามฟากมาดูขั้วที่อยู่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงบ้าง สีส้ม หรือพรรคประชาชนที่มาด้วยแนวทางที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย
คนละขั้วจริง ๆ ครับ พรรคประชาชนขับเคลื่อนด้วยกระแส และความหวังในการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ในทางเทคนิคจะเป็นพรรคใหม่ในสนามเลือกตั้งใหญ่ครั้งแรก แต่ก็ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 3
ที่สืบทอดมาจากอนาคตใหม่และก้าวไกล
ใช่ครับ และจุดแข็งที่สำคัญคือการเป็นพรรคที่มีฐานสสเดิมในสภาชุดที่แล้วมากที่สุดถึง 151 คน การประเมินที่นั่งของพรรคนี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าเป้าหมายที่เป็นจริงได้มากที่สุดคือ การรักษาฐานเดิมเอาไว้ คืออยู่ที่ประมาณ 140-160 ที่นั่ง
การรักษาฐานที่นั่งเดิมให้ได้เท่าเดิมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน คู่แข่งอย่างภูมิใจไทยกำลังขยายตัวเป็นเท่าตัวแบบนี้ การยืนอยู่ที่เดิมมันเท่ากับกำลังถอยหลังหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ ความท้าทายใหญ่หลวงของพรรคประชาธิปไตย ก็คือการเปลี่ยนกระแสในโลกโซเชียลและในเขตเมือง ให้กลายเป็นคะแนนเสียงที่จับต้องได้ในพื้นที่ที่การเมืองแบบบ้านใหญ่ยังทรงอิทธิพลอยู่
อ๋อ มันคือสงครามระหว่างอุดมการณ์กับการเมืองแบบจัดตั้ง
ใช่เลยครับ คือการจะเจาะฐานเสียงในพื้นที่ที่คู่แข่งมีเครือข่ายฝังรากลึกมานาน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนั่นคือสมการที่ยากที่สุดที่พรรคต้องแก้ให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ทีนี้มาถึงขั้วสุดท้ายที่สถานะเปลี่ยนไปมากที่สุดจนน่าใจหาย คือสีแดงหรือพรรคเพื่อไทย จากเดิมที่เคยเป็นคู่ชิงแชมป์มาตลอด ตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นอีกบทบาทหนึ่งไปแล้ว
บทบาทเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ สถานะของเพื่อไทยในข้อมูลวิเคราะห์ชุดนี้ ไม่ใช่คู่ชิงอันดับหนึ่งอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวแปรสำคัญ
ตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล
ใช่ครับ นักวิเคราะห์บางคนใช้คำแรงถึงขนาดว่า แดงแผ่วแล้ว และกำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ มีการประเมินที่น่าตกใจว่าอาจจะได้สสไม่ถึง 100 ที่นั่งด้วยซ้ำ
โห ต่ำกว่า100ที่นั่งนี่ถือเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับพรรคขนาดนี้นะคะ แล้วในสภาวะแบบนี้ กลยุทธ์สำคัญของเพื่อไทยคืออะไรคะ หรือพูดง่ายๆ คือไพ่ใบสุดท้ายของเขาคืออะไร
ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับว่าไพ่ใบสำคัญที่สุดที่เพื่อไทยอาจจะต้องนำมาใช้ก็คือการมีแคนดิเดตนายกจากตระกูลชินวัตร
เพื่อเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงคะแนน
ใช่ครับ เพื่อประคองฐานเสียงเดิมที่กำลังสั่นคลอนเอาไว้ให้ได้มากที่สุด การไม่มีชื่อจากตระกูลนี้ในสนามเลือกตั้ง อาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณว่าตระกูลชินวัตรกำลังจะถอยจากการเมือง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรคอย่างรุนแรง
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าเพื่อไทยหล่นจากตำแหน่งคู่ชิงแชมป์กลายมาเป็นแค่ตัวชี้ขาดว่าจะให้ใครได้เป็นแชมป์แทน แล้วนอกจาก3พรรคใหญ่นี้ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวป่วนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และจะมองข้ามไม่ได้เลย พรรคเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่ตัวประกอบ แต่คือตัวแปรที่จะชี้ขาดในเขตที่คะแนนสูสีกันมาก อย่างพรรคกล้าธรรมของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
อ๋อ กลุ่มนี้ฐานเสียงในภาคเหนือแน่นมาก
ใช่ครับ หรืออย่างพรรคไทยก้าวใหม่ของดร.เอสุชัชวี ที่แยกตัวออกมาจากประชาธิปัตย์ก็มีเป้าหมายชัดเจนในการเจาะกลุ่มคนเมืองและคนรุ่นใหม่ในกรุงเทพ ซึ่งอาจจะไปตัดคะแนนได้ทั้งจากพรรคประชาชนและพรรคอื่นๆ
แปลว่าพรรคเหล่านี้ตั้งใจมาเพื่อตัดคะแนนพรรคใหญ่โดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคะ หรือเขามีเป้าหมายที่จะสร้างที่ยืนของตัวเองจริงๆ
เป้าหมายหลักคือการได้สสเข้าสภาให้มากพอที่จะมีอำนาจต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลครับ พรรคของดร.เออาจจะไปแย่งคะแนนเสียงคนเมืองกับพรรคประชาชน ขณะที่พรรคอื่นๆ อย่างพรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสี ก็อาจจะเข้ามาตัดคะแนนในกทมและหัวเมืองใหญ่ได้เช่นกัน
ในเขตที่คะแนนห่างกันไม่กี่ร้อยคะแนน พรรคเล็กๆเหล่านี้ก็คือตัวชี้ชะตาเลย
ถูกเพ่งเลยครับ
พอเห็นภาพผู้เล่นชัดขนาดนี้ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ หลังเลือกตั้งจบ ใครจะจับมือกับใคร หน้าตารัฐบาลจะเป็นอย่างไร ในบทวิเคราะห์ต่างๆ ได้วางสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นไปได้ไว้บ้างไหมคะ
มีการวางสูตรไว้หลายสูตรเลยครับ แต่ละสูตรก็มีความเป็นไปได้แตกต่างกันไป เริ่มจากสูตรที่ 1 น้ำเงินบวกส้ม หรือภูมิใจไทยจับมือกับพรรคประชาชน
สูตรนี้ดูเหมือนน้ำกับน้ำมันเลยนะคะ ในทางปฏิบัติมันจะเป็นไปได้จริงเหรอคะ
มันดูเป็นไปได้ยากมากครับ แต่ในข้อมูลวิเคราะห์ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีเดียว คือคะแนนของทั้งสองพรรคออกมาใกล้เคียงกันมาก จนไม่มีใครสามารถทิ้งอีกฝ่ายไปตั้งรัฐบาลได้
อ๋อ แล้วอาจจะมีภารกิจเฉพาะหน้าร่วมกันอย่างการแก้รัฐธรรมนูญเป็นตัวเชื่อม
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นสูตรที่โอกาสเกิดน้อย และมีความเสี่ยงด้านเสถียรภาพสูงมาก
แล้วสูตรในอดีตอย่างแดงกับส้มล่ะคะ
นั่นคือสูตรที่ 2 แดงบวกส้ม หรือเพื่อไทยจับมือกับประชาชน
สูตรนี้ถูกมองว่าเกิดยากที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันครับ
เพราะอะไรครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้น ชี้ตรงกันว่ารอยร้าวและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมันลึกเกินกว่าจะประสานกันได้ในเร็วๆนี้ครับ เว้นแต่จะมีแรงกดดันมหาศาลจากปัจจัยภายนอกจริงๆ
งั้นก็เหลือสูตรสุดท้ายที่ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายจะมองว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้
ถูกต้องครับ สูตรที่ 3 น้ำเงินบวกแดง โดยมีภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วดึงพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลด้วย สูตรนี้ถูกมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด
ใช่ครับ เพราะจะสามารถสร้างรัฐบาลผสมที่มีเสียงในสภาเกิน 300 เสียงได้ไม่ยาก ทำให้มีเสถียรภาพสูง และในขณะเดียวกันก็จะผลักให้พรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวโดยสมบูรณ์
ซึ่งถ้าผลออกมาว่าเพื่อไทยได้สสต่ำกว่า100ที่นั่งจริง ก็จะยิ่งเข้าทางสูตรนี้มากขึ้น
ใช่ครับ เพราะอำนาจต่อรองของเพื่อไทยจะลดลง และมีทางเลือกไม่มากนัก
แต่สูตรนั้นก็ดูมีความเสี่ยงในแง่ของภาพลักษณ์นะคะ โดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยที่อาจจะถูกมองว่าทิ้งอุดมการณ์เดิมไปจับมือกับขั้วตรงข้ามอย่างสมบูรณ์ บทวิเคราะห์ได้ประเมินแรงต้านจากฐานเสียงตัวเองไว้บ้างไหมคะ ประเมินไว้สูงมากครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของดีลนี้สำหรับพรรคเพื่อไทย คือการสูญเสียความไว้วางใจจากฐานเสียงที่เคยสนับสนุนมาอย่างยาวนาน
อืม
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของพรรคในระยะยาว แต่ในเกมการเมืองระยะสั้น การได้เข้าร่วมรัฐบาลก็อาจเป็นทางเลือกที่น่าดึงดูดใจกว่า การเป็นฝ่ายค้านที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย
เกมการเมืองนี่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แต่เรื่องพวกนี้มันไม่ได้จบแค่ในแวดวงการเมืองแน่ ๆ อยากรู้ว่าในมุมของโลกการลงทุน อย่างนักลงทุนต่างชาติ เขามองเกมที่วุ่นวายนี้อย่างไรคะ
นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เพราะข้อมูลจากบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ ชี้ให้เห็นภาพที่ต่างออกไปเลย คือนักลงทุนต่างชาติมองข้ามช็อตไปแล้ว พวกเขาไม่ได้ให้น้ำหนักว่า ใครจะชนะมากเท่ากับจะเกิดอะไรขึ้นหลังเลือกตั้งต่างหาก
แล้วอะไรคือสิ่งที่นักลงทุนให้ความสำคัญที่สุดหลังเลือกตั้งคะ
มี 3 ข้อหลักๆ ที่เป็นตัวชี้วัดความเชื่อมั่นเลยครับ 1 คือ ความเร็วในการจัดตั้งรัฐบาล ยิ่งเร็วยิ่งดี
เพราะมันหมายถึงภาวะสุญญากาศทางการเมืองจะสั้น
ใช่ครับ 2 คือ ความน่าเชื่อถือของทีมเศรษฐกิจ ใครจะมาคุมกระทรวงสำคัญสำคัญอย่างกระทรวงการคลัง พลังงาน คมนาคม
อ๋อ โฉมหน้าของทีมนี้สำคัญกว่าตัวนายกด้วยซ้ำ
ใช่เลย และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องของนโยบาย โดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ และการปฏิรูปโครงสร้างพลังงาน ซึ่งนักลงทุนมองว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญกว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเสียอีก
แปลว่าสำหรับพวกเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสูตรไหนก็ตาม ขอแค่ตั้งให้เร็ว มีทีมเศรษฐกิจที่ไว้ใจได้ และสานต่อนโยบายใหญ่ ๆ ได้ก็พอแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติ เขาให้คะแนนความน่าเชื่อถือเชิงนโยบายของไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7 เต็ม 10
อืม
เพราะถึงเราจะมีจุดแข็ง แต่ความเสี่ยงใหญ่หลวงที่ฉุดคะแนนเราไว้ ก็คือเรื่องความไม่ต่อเนื่องทางการเมือง นี่แหละครับ ถ้าหลังเลือกตั้งครั้งนี้ เราสามารถตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ และเดินหน้านโยบายได้เร็ว ความเชื่อมั่นก็จะกลับมาทันที
ถ้าให้สรุปภาพใหญ่ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ เราจะเห็นไทม์ไลน์ที่ชัดเจนที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 บนสนามแข่งที่กติกาเปลี่ยนไป ทั้งจำนวนสสและผู้เล่นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ
และหัวใจของการแข่งขันครั้งนี้ คือการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างกลยุทธ์ บ้านใหญ่ และกระสุนของพรรคภูมิใจไทย กับกระแสและอุดมการณ์ของพรรคประชาชน โดยมีพรรคเพื่อไทยที่สถานะเปลี่ยนไป มาเป็นตัวแปรชี้ขาดในการจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าอย่างนั้นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าขบคิดที่สุดจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้คืออะไรคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิเคราะห์ส่วนใหญ่มุ่งไปที่กลยุทธ์ระดับพรรคและคณิตศาสตร์การเมืองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงเตือนที่น่ารับฟังจากแหล่งข้อมูลบางชิ้นเหมือนกัน นั่นคือความเสี่ยงที่การเมืองแบบเก่า อย่างการซื้อสิทธิ์ขายเสียง อาจจะกลับมามีบทบาทสำคัญ
โดยเฉพาะในเขตชนบทที่การแข่งขันสูง
ใช่ครับ และยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้ประเด็นอ่อนไหว อย่างความขัดแย้งชายแดน มาปลุกเร้าอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในช่วงโค้งสุดท้ายด้วย
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ข้อมูลเหล่านี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนที่กำลังจะเดินเข้าคูหาได้ขบคิดก็คือ ท่ามกลางเกมการเมืองระดับบนที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ ท้ายที่สุดแล้วอะไรจะเป็นปัจจัยที่ใช้ตัดสินใจจริง ๆ ของผู้คน จะเป็นนโยบายเศรษฐกิจที่จับต้องได้ อุดมการณ์ของพรรคอิทธิพลของนักการเมืองในพื้นที่ หรือจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกปลุกขึ้นมาในช่วงท้ายของการหาเสียง นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ